สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะนำ iPhone นะครับมารีวิวถึงโปรโมชั่น รวมไปถึงการแกะกล่องรีวิว iPhone ในทุกรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นเก่าจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุด ท่านสามารถติดตามได้เลยนะครับที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรา ยังไงแล้วก็ฝากคนที่ชื่นชอบ iPhone นะครับฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็มี iPhone 2 รุ่นนะครับที่จะมาให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกัน รุ่นแรกนะครับเป็น iPhone รุ่นใหญ่แล้วก็เป็นรุ่นท็อปนะครับนั่นก็คือ iPhone XS Max นะครับรุ่นนี้หลายท่านสอบถามราคากันเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่จะนำมาให้ซื้อกันนะครับก็คือ iPhone 8 Plus แน่นอนว่าก็เป็น iPhone รุ่นยอดนิยมเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ iPhone 8 plus เดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมาดูราคาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone 8 plus ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้เรียกได้ว่ามีขนาดที่เกือบจะเท่ากันเลยนะครับส่วนในเรื่องของสเปคไม่ต้องห่วงเลยนะครับเราสามารถใช้งานได้อีกแบบยาวๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นสำหรับปัจจุบันนะครับ iPhone 8 plus ก็ยังพอหาซื้อกันได้บ้างนะครับสำหรับเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับโดยเฉพาะการสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่าของ Shopee นะครับหลายร้านก็ยังมีการลดราคาให้นะครับแต่ว่าส่วนมากจะเริ่มต้นที่ความจุ 128 กิกขึ้นไปนะครับส่วน iPhone XS Max ก็ยังพอหาซื้อได้เหมือนกันนะครับราคาก็ถือว่าลดลงมาเยอะพอสมควรเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมจะสรุปมาให้ทุกท่านได้ดูกันสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับก็เหมือนเดิมกับทุกคลิปที่ผ่านมาเลยเราจะมาดูการเปรียบเทียบกันก่อนนะครับมาดูสเปคกันสักนิดนึงเผื่อว่าคนที่ลืมสเปคแล้วนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ข้อมูลการเปรียบเทียบผมนำมาจากทางด้านเว็บไซต์ของ Apple โดยตรงนะครับ iPhone XS Max อยู่ทางด้านซ้ายมือส่วน 8 Plus อยู่ขวามือนะครับมีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้ iPhone 8 Plus ดูเหมือนว่าขนาดจะใหญ่กว่าทางด้าน XS Max อยู่นิดหนึ่งนะครับนี่เป็นในเรื่องของขนาดแต่ว่าหน้าจอการแสดงผลแน่นอนว่า iPhone XS Max นะครับมาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ถึง 6.5 นิ้วจอภาพก็เป็นจอภาพแบบ Super Retina HD นะครับก็คือในเรื่องของคุณภาพจอดีกว่าทางด้าน iPhone 8 Plus อยู่แล้วสำหรับ iPhone 8 Plus หน้าจอการแสดงผลอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับชนิดของจอภาพเป็นจอแบบ Retina HD หรือว่าเป็นจอแบบ LCD นะครับก็คือเป็นแบบเดียวกันเลยกับ iPhone 6s Plus นะครับ iPhone 7 Plus นี่เป็นในเรื่องของชนิดหน้าจอนะครับแน่นอนว่าทั้ง 2 รุ่นไม่สามารถรองรับ 5G นะครับก็คือได้สูงสุดที่ 4G LTE เท่านั้นไปดูกันที่รายละเอียดของกล้องหลังนะครับ iPhone XS Max ให้กล้องมา 2 ตัวนะครับแต่ว่าก็จะเป็นแนวตั้งอย่างที่ทุกท่านเห็น ประกอบไปด้วยเลนส์วายแล้วก็เลนส์ telephoto นะครับ ส่วน iPhone 8 Plus ให้กล้องคู่มาเหมือนกัน เป็นแนวนอนนะครับ ประกอบไปด้วยเลนส์วายแล้วก็เลนส์ telephoto เหมือนกัน มีช่วงซูมแบบ optical ได้สูงสุด 2 เท่าทั้ง 2 รุ่นนะครับ ส่วนในเรื่องชิปการประมวลผลนะครับ iPhone XS Max มีชิปที่ใหม่กว่าทางด้าน iPhone 8 Plus นะครับ ก็คือเป็นชิป Apple A12 Bionic ในขณะที่ iPhone 8 Plus เป็นชิป Apple A11 Bionic นะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ใกล้เคียงกันนะครับ iPhone XS Max เล่นวิดีโอได้นานสูงสุด 15 ชั่วโมง ในขณะที่ 8 Plus เล่นได้ 14 ชั่วโมงนะครับ ส่วนในเรื่องระบบความปลอดภัย iPhone XS Max เป็นแบบ Face ID นะครับ หรือว่าสแกนใบหน้า ส่วน iPhone 8 Plus เป็นแบบ Touch ID นะครับ ก็คือสแกนนิ้วมือบนปุ่ม Home นั่นเอง ส่วนในเรื่องของดีไซน์นะครับ ทั้ง 2 รุ่นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นกระจกนะครับ แต่ว่าวัสดุที่ใช้ทำนะครับ iPhone XS Max จะเป็น Stainless Steel นะครับ เกรดเดียวกับที่ใช้ทำเครื่องมือศัลยกรรม ส่วน iPhone 8 Plus จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ ในเรื่องของการทนน้ำ iPhone XS Max ทนน้ำถึงระดับความลึก 2 เมตรนะครับ ส่วน iPhone 8 Plus ได้เพียงแค่ 1 เมตรเท่านั้น ไม่เกิน 30 นาทีทั้ง 2 รุ่นนะครับ นี่เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบแบบสั้นๆนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ ซึ่งถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียดนะครับ ท่านก็ไปดูได้ในช่องของเรา ซึ่งถ้าเราดูสเปคมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนว่า iPhone XS Max จะดีกว่าทางด้าน iPhone 8 Plus นะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับราคานะครับ iPhone 8 Plus ก็ถูกกว่า iPhone XS Max อยู่พอสมควรนะครับ ดังนั้นท่านชอบแบบไหนนะครับ ก็เลือกซื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็น iPhone XS Max หรือว่าจะเป็น iPhone 8 Plus ถ้าถามว่ายังน่าซื้อไหมนะครับ ในปีหน้าปี 2021 iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเรามีงบจำกัดนะครับ เราก็สามารถซื้อได้เลยทั้ง 2 รุ่น iPhone 8 Plus น่าจะใช้งานได้อีก 2-3 ปีนะครับ ส่วน iPhone XS Max ก็ 3-4 ปีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อในเรื่องของราคากันเลยนะครับ แบบไม่ติดโปรกันก่อน ซื้อมาแล้วใส่ได้ทุกซิมนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่น เริ่มดูกันที่ทางด้านแอป Shopee กันก่อนนะครับ ช่วงนี้มีการจัดโปร 12 12 iPhone ลดราคาเกือบจะทุกรุ่นนะครับ ยังไงแล้วท่านติดตามได้เลยที่ลิงก์ของเรานะครับ เริ่มดูกันที่ iPhone XS Max กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ก็คือประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็ม จากราคาปกตินะครับประมาณ 26,900 บาท ร้านนี้ลดเหลือ 23,900 บาทนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับความจุ 64 กิกนะครับ แต่ว่าจะมีให้เลือกถึง 3 ความจุเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 64 256 แล้วก็ 512 กิกนะครับสำหรับร้านนี้ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ สามารถดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับ ราคาก็น่าสนใจ แต่ว่าจะเป็นเครื่องที่เขาเคลียร์สต็อกนะครับ ก็คือหมดประกันจากศูนย์แล้ว แต่ว่ามีประกันจากร้านให้ 3 เดือนนะครับ iPhone XS Max นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยขายอยู่ที่ 21,500 บาทสำหรับความจุ 64 กิกมีเหลือ 1 สีเท่านั้นนะครับ ก็คือสีเงิน ท่านใดอยากจะซื้อสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ 21,500 บาทสำหรับร้านนี้นะครับ ดูต่อกันเลยที่ iPhone 8 Plus นะครับจากแอป Lazada เหมือนกันสำหรับร้านแรกความจุ 128 กิกนะครับเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยยังไม่ Activate นะครับก็คือยังไม่ได้มีการแกะซีลออกแต่อย่างใด มีประกันศูนย์ให้ 1 ปีเต็มนะครับจากราคาปกติ 21,900 บาทนะครับลดเหลือ 17,900 บาท แล้วก็ที่สำคัญสำหรับร้านนี้นะครับเขามีโค้ดมาให้อย่างที่ทุกท่านเห็นเลย ถ้าท่านเอาโค้ดตรงนี้ไปกรอกนะครับก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 1,200 บาท แน่นอนว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับใครที่อยากจะซื้อดูคลิปนี้จบต้องรีบสั่งซื้อเลยนะครับแต่ว่าถ้าสินค้าหมดนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์สำรองเลยนะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับ iPhone 8 Plus เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์เหมือนกันนะครับขายอยู่ที่ 16,990 บาทสำหรับร้านนี้ แต่ว่าจะเป็นเครื่องที่เขา Activate แล้วนะครับก็คือมีการแกะกล่องแล้วนั่นเองสำหรับร้านนี้มีเหลือ 2 สีนะครับก็คือสีดำแล้วก็สี Rose Gold หรือว่าสีทองนะครับใครอยากจะซื้อ 16,990 บาท ก็สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดของ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone 8 Plus จากแอป Lazada นะครับใครอยากจะซื้อแบบไหนสามารถสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ดูต่อกันที่ทางด้านแอป Lazada นะครับสำหรับ iPhone 8 Plus เครื่องแท้ศูนย์ไทยความจุ 128 กิกขายอยู่ที่ 17,999 บาทนะครับมีให้เลือกครบทุกสี ในส่วนของการชำระเงินนะครับเก็บเงินปลายทางได้ได้รับสินค้าแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับหรือว่าจะโอนผ่านบัตรเครดิตบัตรเดบิตได้ทั้งหมดนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันมีประกันให้ 1 ปีเต็ม ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิป 17,999 บาท iPhone 8 Plus ความจุ 128 กิกดูต่ออีกสักร้านหนึ่งนะครับสำหรับ iPhone 8 Plus แต่ว่าจะเป็นเครื่องนอกแท้นะครับร้านนี้ขายดีมากๆ มีประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับหรือว่า 12 เดือนสำหรับความจุ 64 กิกนะครับขายอยู่ที่ 11,599 บาท ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านี่เป็นเครื่องนอกแท้นะครับใครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นเครื่องศูนย์ไทย ก็สั่งซื้อร้านนี้ได้ ในส่วนของการเก็บเงินนะครับเก็บเงินปลายทางได้เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 7 วันนะครับมีประกันให้ 1 ปีเต็ม ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับสำหรับ iPhone 8 Plus ทั้งเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับแล้วก็เครื่องนอกแท้ก็สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วน iPhone XS Max จาก Lazada สินค้าจะหมดเลยนะครับจะไม่มีจัดจำหน่ายสำหรับแอป Lazada ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย True Move H iPhone XS Max ความจุ 64 กิกนะครับมีให้เลือก 3 สีก็คือสีทองนะครับสีเงิน ส่วนสี Space Gray ตอนนี้สินค้าจะหมดนะครับถ้าท่านอยากจะซื้อจริงๆ ก็จะมีให้เลือกเฉพาะสีเงินแล้วก็สีทองเท่านั้น ราคาเครื่องเปล่าเขาขายอยู่ที่ 26,900 บาทนะครับส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตก็เริ่มต้น 16,900 บาทสำหรับลูกค้า True Move H นะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือก 1 โปรนะครับก็คือเป็นรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนนะครับซื้อได้ราคา 16,900 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับ นี่เป็นสำหรับคนที่ใช้เบอร์ True Move H มาแล้วมากกว่า 12 เดือนขึ้นไปนะครับ ท่านสามารถไปซื้อ iPhone XS Max กันได้ ราคา 16,900 บาทนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ส่วน iPhone 8 Plus ของค่าย True Move H จะไม่มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับ เราไปดูกันต่อเลยที่ค่ายที่ 2 สำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone XS Max อยู่ด้านล่างนะครับ สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 15,400 บาทสำหรับโปรรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 35,900 บาทสำหรับความจุ 64 กิก ส่วน 256 กิก ขายอยู่ที่ 41,900 บาทนะครับ รายละเอียดทั้งหมดก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็น ปิดท้ายกันที่ iPhone 8 Plus ของค่าย dtac นะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 18,400 บาทสำหรับความจุ 128 กิก ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ยังเป็นโปรเดิมนะครับ รายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือน ซื้อได้ราคา 14,000 นะครับ จ่ายล่วงหน้า 1,000 รายเดือนเดือนละ 899 ซื้อเครื่องได้ราคา 12,400 นะครับ จ่ายล่วงหน้า 500 แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 13,400 จ่ายล่วงหน้า 500 บาทนะครับ นี่เป็นโปรสำหรับการซื้อ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone 8 Plus จากทางด้านค่าย dtac นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะซื้อสามารถไปซื้อได้ที่ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone XS Max ความจุ 64 กิก ตอนนี้สินค้าหมดนะครับ ส่วนราคาก็ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 15,800 บาทนะครับ ถ้ามีสินค้าเมื่อไหร่ ผมจะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ กับทางด้าน iPhone 8 Plus ความจุ 128 กิก สินค้าก็หมดนะครับ ขายดีจริงๆสำหรับค่าย AIS เมื่อไหร่ที่มีสินค้านะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นของ AIS ผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาทั้งหมด แล้วก็การเปรียบเทียบนะครับสำหรับ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone 8 Plus เป็นข้อมูลสำหรับเดือนธันวาคมนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 2 รุ่นนี้ iPhone XS Max นะครับแนะนำให้ซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับสั่งได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป เช่นเดียวกันกับทางด้าน iPhone 8 Plus นะครับถ้าอยากจะหาซื้อเครื่องพร้อมโปร น่าจะมีขายเฉพาะที่ค่าย dtac เท่านั้นนะครับแต่ว่าเครื่องแบบไม่ติดโปร ราคาพิเศษก็สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดียวกัน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ